สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับเจสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลวันนี้พามากินนอกสถานที่ค่ะ ที่นี่เรนโบว์บีชออสเตรเลียรัฐควีนสแลนด์ค่ะ มาเที่ยวกับจัฟฟี่ก๋วยจับญวนค่ะ มาใกล้ๆค่ะยายช่วย โอเค number one เหรอไม่ได้น้ำตามมาบอกไปแล้ว แบบเย็นนะ เย็นมาก ผู้ชายมองไปแล้วเขินจัง มาแล้ว สิ่งที่เราเตรียมมานะคะ จัฟฟี่ยายช่วยเข้ามาใกล้ๆแล้วค่ะ จัฟฟี่ hot cup นะคะ แบบถ้วยร้อนค่ะ1กล่อง69 บาทค่ะ กินนอกสถานที่กินยุ่ใส่ก็แซ่บได้นะคะ แล้วก็จะมี แคฟฟี่กากหมูทรงเครื่องค่ะ เราจะมาดูกันว่าใน1ห่อใน1กล่องมีอะไรบ้างนะคะ ใน1กล่องนะคะ100 กรัม69 บาทจัฟฟี่ก๋วยจับยวนค่ะ
ใส่ถุงเลย
โอ้ ซิมี่อันช้อนส้อม อันนี้คิดว่าเป็นเต้าหู้นะคะ เต้าหู้กระเทียมเจียว เอ้ยหอมเจียวค่ะ พริกผัดแล้วก็ผงทำน้ำซุปนะคะ แล้วก็เส้นค่ะ อันดับแรกในนี้เขาจะมีแผ่นทำความร้อนนะคะ อันนี้คือถุงทำความร้อนค่ะ ใส่ลงไปในนี้นะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่านะคะ เติมให้เท่ากับขีด เขาจะมีขีดระบุไว้ข้างในกล่องนะคะนี่แหละเติมน้ำไปค่ะ เติมน้ำไปจักหน่อยมันก็สิห่อน มันก็สิแบบฟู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 ขึ้นได้บาท นั่นเห็นบ่ มันก็สิฟดปุ๊บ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 น่าเห็นบ่โอเค อันนี้ก็คือตัวนี้ ใส่เส้นลงไปค่ะ ใส่เส้น
ว้า คือกวาดคักแท้
แมน เต้าหู้ หอมเจียว พริกป่น ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ผงทำน้ำซุปค่ะ แล้วก็เติมน้ำค่ะ เติมน้ำ300ถึง350มิลลิลิตรนะคะ แต่ว่าเจอแผนกมักสด ก็จะใส่น้ำเยอะนิดนึงค่ะ ข้างกล่องจะบอกว่าทิ้งไว้ประมาณ 7-10 นาทีนะคะ แต่ส่วนตัวชอบน้ำเยอะแล้วก็ชอบเส้นนุ่มๆ เจ้ยจะทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ นี่นะคะ หลังจากนี้ก็ ปิดฝาค่ะ จับเวลา 10-15 นาทีตามชอบค่ะ ในระหว่างที่รอเวลานะคะ เปลี่ยน location สิพาไปกินริมทะเล ริมน้ำ นี่ต่อใจค่ะ มาเอาละ ครบเวลาแล้วค่ะ อ้าวเฮียจอย น่ามาเบิ้งไกลๆเลยจ้าครบเวลาแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่ พร้อมแซบค่ะ พร้อมแซบบาดที่นี่บ่ท่านกินเด้อ้าว เอาทางนี้ลงกับบ่เป็นอย่างเนาะ โดยด้วยนี่ค่ะ แฮปปี้กับหมูทรงเครื่องค่ะ อันนี้7 กรัม100 กรัม 99 บาท อันนี้100 กรัม 69 บาทค่ะ หัวลงไปพี่น้อง นี่ หัวลงไปค่ะ
บ่แซ่บจั่งอยู่
แน่นอน เอากินสินเด้อ
เห็นประเทศไทย
อ้าว อันนี้ติดมากับแคปปี้เอาออกอย่ากินได้ล่ะ มาพี่น้อง มาสดน้ำกันเลยจ้าน่ะ อู้มันห่อนได้ล่ะ
เป็นตาร้อนอยู่เบิ่งทรง
เอา ตะถ้วยขาวๆออกก่อนหรอ
บ่ก็
มันฮ้อน
อ๋อ
<laughs> โอเคเขามาต้องยกน้ำมาเพิ่มใกล้ๆเพราะว่าเขาจะมีความร้อนอยู่นะคะ แบบว่ากินได้ร้อนๆตลอดเลยค่ะ จับปี้ก๋วยจับยวน แฮปปี้กับหมูทรงเครื่อง แซ่บได้ทุกที่เลยค่ะแซ่บได้ทุกที่เลยค่ะ เห็นชัดปะน่ะ
ชัด
ฮ้อน
ร้อนบ่ว่าสิถามว่าร้อนหรือบ่ร้อน
มาเดี๋ยวเขาจับมาใกล้ๆ อย่าช่วยคือตากล้องนะคะ
กลืนน้ำลายนำ
แล้วยังกินบ่ป้อนหรอกเดี๋ยวสิมีดราม่า
แม่นอยู่
โอ้แซ่บ มันยังห่อนอยู่ ไปเล่นน้ำค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปกินน้ำดีกว่าอย่าเพิ่งล้าง แซ่บบนบกหรือแซ่บในน้ำหรือว่าครึ่งบกครึ่งน้ำก็ได้ค่ะ เปียก อย่าไปเห็นอย่าเปียกได้ถึงตะกล้อง โอ้ควัน กินได้ดีโลกประจำ พระเจ้าอยากหัวต่อมแม่น้ำงั้น ตรงนี้ก็จะเป็นจุดล้างน้ำล้างตัวนะคะ ถ้าล้างตาตีนกับกดปุ่มนี่จ้ะ อันนี้ล้างทั้งตัว ยกเว้นหัว ตบท้ายค่ะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ